สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เจอกับบ่าวลองเนาะพี่น้อง ได้มางานส่งดวงวิญญาณแม่สุพัตตาบุญปองเนาะ หรือว่าแม่ใหญ่กวางเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่กวาง เพิ่นก็เสียชีวิตลง 2 มื้อแล้วเนาะพี่น้อง สวดอภิธรรม 2 คืน แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อส่งดวงวิญญาณเพิ่นสู่เมรุมาศวัดเทพาวรารามเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลองก็ได้มาร่วมส่งสการหรือว่าส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สุพัตตาบุญปองเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเครือญาติกันเนาะกับบ่าวลองเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวลองก็ได้มาร่วมงานส่งดวงวิญญาณขึ้นสรวงสวรรค์เนาะพี่น้อง ความสูญเสียบ่มีผู้ใดอยากให้เสียเนาะพี่น้อง แต่ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ เป็นวัฏจักรของมนุษย์เนาะพี่น้องเนาะ ความสูญเสียก็ต้องเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง กงกรรมกงเกวียนของมนุษย์เนาะพี่น้อง พี่น้องก็เข้าสู่วัดเทพาของเฮาเนาะพี่น้อง สู่เมรุมาศวัดเทพาวรารามเนาะพี่น้อง ไป ไป ก็วนรอบเมรุอีกสามรอบเนาะ ถือว่าเอาขึ้นสู่เมรุมาศเนาะพี่น้อง น้อมจิตส่งดวงวิญญาณของยายสุภัตตาขึ้นสรวงสวรรค์เนาะพี่น้อง เป็นพิธีการของทางทุกๆบ่อนน่าจะรอบเมรุเนาะพี่น้อง สามรอบก่อนขึ้นสู่เมรุมาศเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลองก็ได้ทำคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ พิธีแต่ละหมู่บ้านอาจสิคือกันหรือบ่คือกันก็แตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ้านบ่าวลองอาจสิถือแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่มนุษย์บ่อยากให้เกิด ก็เกิดเนาะพี่น้องเนาะ หลีกเลี่ยงหนีบ่ได้เนาะพี่น้อง อย่างเพิ่นว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้นเนาะพี่น้อง สิ่งที่แน่นอนคือหนีบ่พ้นเนาะ ความตายเนาะพี่น้องเนาะ คนบ่อยากตายก็ต้องตายเนาะพี่น้อง ก็ครบรอบเนาะพี่น้องเนาะ สามรอบก็สินำร่างกายที่ไร้วิญญาณของคุณยายสุภัตตา หรือแม่ใหญ่กวาง สู่เมรุมาศของวัดเทพาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง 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 ตู้สามเทื่อ ตู้สามเทื่อ ก็ขึ้นสู่เมรุมาศเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลองกะสิจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามกันใหม่ มื้อนี้บ่าวลองกล่าวคำว่าสวัสดีครับ